ใหม่กับดาวคู่ข้าวใหม่ปลามันเพิ่งย้ายเข้าบ้านเก่าแก่ของย่าใหม่ที่เพิ่งจากไป คืนแรกนั้นเอง กลิ่นหอมหวานฉุนแปลกๆ ก็โชยเข้ามาในห้องนอน มันเป็นกลิ่นที่ชวนให้เคลิบเคลิ้มแต่ก็แฝงความรู้สึกบางอย่างที่ชวนขนลุก กลิ่นนั้นเหมือนจะวนเวียนอยู่แค่ในห้องนอนของเรา สองสามีภรรยาพยายามหาที่มาของกลิ่น แต่ก็ไม่พบอะไร บ้านนี้เต็มไปด้วยของเก่าโบราณที่ย่าเคยเก็บสะสม ดาวเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเมื่อของใช้ส่วนตัวของเธอ อย่างหวีหรือกระจก ชอบไปอยู่ผิดที่ผิดทางเหมือนมีใครมาจัดวางใหม่ให้ และทุกครั้งมันจะไปอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งเก่าๆที่ตั้งอยู่ริมหน้าต่าง ดาวมักจะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อใหม่ไม่อยู่บ้าน คืนหนึ่ง ดาวฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดไทยโบราณ ผมยาวสลวย เธอเป็นคนสวยมาก แต่รอยยิ้มของเธอนั้นดูเย็นชา และทุกครั้งที่หญิงคนนั้นเดินผ่านไป กลิ่นหอมหวานฉุนก็ลอยมาติดจมูกเสมอ ใหม่มักจะบอกว่าดาวคงคิดมากและเพิ่งย้ายมาอย่างไม่ชิน แต่ดาวรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึก คืนหนึ่ง ดาวสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะความรู้สึกหนาวเย็นยะเยือก กลิ่นหอมหวานฉุนนั้นอบอวลจนแสบจมูก เธอหันไปมองรอบๆห้อง และเห็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมห้อง มันเป็นเงาเลือนลาง แต่ดาวสัมผัสได้ถึงเส้นผมที่ยาวสลวยของผู้หญิงคนนั้น เงาร่างนั้นค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาใกล้เตียงทีละน้อย ดาวพยายามจะกรีดร้องแต่เสียงไม่ยอมออกมา เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนลมพัดผ่านข้างหูว่า สามีของฉัน ดาวพยายามมองหาที่มาของเสียง และสายตาเธอก็พลันไปหยุดอยู่ที่ขวดแก้วทรงสวยงามโบราณวางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง ภายในบรรจุน้ำมันสีดำข้น กลิ่นหอมฉุนคลุ้งที่เธอได้กลิ่นมาตลอดก็มาจากขวดนี้เอง น้ำมันพรายสายสวาทคือสิ่งที่เธอนึกขึ้นมาได้ ใหม่ตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ดูอ่อนเพลียและบอกว่าดาวคงฝันร้ายไปเอง แต่กลิ่นหอมหวานฉุนยังคงอบอวลอยู่ ดาวมองใหม่สลับกับขวดน้ำมันพรายบนโต๊ะเครื่องแป้ง เธอรู้ดีว่าความรักของเธอจะต้องต่อสู้กับบางสิ่งที่มองไม่เห็น บางสิ่งที่ผูกพันกับบ้านหลังนี้ตลอดไป